เอาแล้วคุณผู้ชมอยู่กับรถเข้าใหม่ครับใครที่กำลังมองหา Honda Civic โฉม เอฟ ซี ไว้ใช้งานนะครับคันนี้เนี่ยสภาพสวยจริงนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับว่าคันนี้นะฮะฟังก์ชันออปชันภายในภายนอกมีอะไรกันบ้างนะครับคันนี้ครับได้เป็นรุ่น หนึ่งจุดแปด อี นะฮะปี สองพันยี่สิบ นะครับกับเลขไมล์ หนึ่งแสนกับอีก เจ็ดพัน โลเท่านั้นนะครับราคาค่าตัวอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับฟรีดาวน์ผ่อนประมาณเดือนละ เก้าพันสามร้อย บาทพี่ๆดูภายในนะสภาพสวยๆแบบนี้นะครับเบาะผ้าครับชมสีดำล้วนนะฮะทรงสปอร์ตนะครับนั่งสบายๆนะฮะอัตราการเร่งดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะดีไซน์ค่อนข้างทันสมัยเลยนะครับใครที่สนใจคันนี้นะฮะเดี๋ยวผมพาชมตะเข็บเมตาโครงสร้างกันรอบคันด้วยนะครับผมแนะนำว่าให้ดูคลิปต่อให้จบได้เลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องท็อปรถสวยมือสองนะครับคลิปนี้อยู่กับ Honda Civic โฉม เอฟ ซี ครับได้เป็นรุ่น หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันยี่สิบ ปีใหม่ๆด้วยนะครับกับเลขไมล์เพียง หนึ่งแสน กับอีก เจ็ดพัน โลนะครับราคาค่าตัวเสนอขายเพียง ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทประหยัดจากมือหนึ่งป้ายแดงไปหลายแสนบาทเลยนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ได้ด้วยนะครับจะผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ เก้าพันสามร้อย บาทคนที่มีรายได้นะฮะ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับซื้อคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำออกได้ทุกอาชีพนะครับไม่ว่าพี่ๆจะทำอาชีพพนักงานบริษัทนะครับพนักงานรัฐวิสาหกิจข้าราชการนะครับค้าขายเจ้าของกิจการออกได้หมดนะครับขอคนที่ไม่ติดเครดิตบูโรเท่านั้นนะครับมีรายได้ตรวจสอบได้ชัดเจนนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะพาไปชมครับว่า Honda Civic โฉม เอฟ ซี นะฮะรุ่น หนึ่งจุดแปด อี เขาให้ฟังก์ชันออปชันอะไรมาบ้างพร้อมชมสภาพภายในภายนอกนะฮะแล้วก็โครงสร้างการรอบคันอยู่กับผมท็อปทอโต้ครับที่ปรึกษาการขายนะครับอยู่ที่บริษัททอโต้นะฮะสาขาที่สองตอนนี้นะครับเขตมีนบุรีกรุงเทพนะฮะถนนสุวินทวงศ์นั่นเองนะครับใครที่อยากเข้ามาดูรถคันนี้ตัวจริงมาทดลองขับนะครับสามารถติดต่อผมเข้ามาได้นะฮะหรือว่าถ้าเกิดใครอยู่ต่างต่างจังหวัดนะครับดูคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจได้เลยนะครับต่างจังหวัดก็ซื้อรถกับบริษัทเราได้นะครับเรามีบริการไฟแนนซ์นะฮะเจ้าหน้าที่เข้าไปวิ่งเซ็นเอกสารให้พี่ๆถึงหน้าบ้านเลยนะครับก็ไม่ต้องยุ่งยากนะบางคนเนี่ยใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวนะครับก็สามารถออกรถกับเราได้เลยนะครับนะยิ่งมีเครดิตผ่อนบ้านผ่อนรถนะฮะผ่อนบัตรเครดิตผ่อนดีผ่อนตรงนะครับยิ่งง่ายเลยนะครับ อ่ะโอเคครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับ หนึ่งจุดแปด อี นะครับไฟหน้าได้เป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์เรียบร้อยมาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวหลอดฮาโลเจนสวยๆแบบนี้นะครับ กระจังหน้าเส้นสายโครเมียมนะตามสไตล์ Honda นะครับนี่ฮะก็ถือว่าสวยนะแล้วก็คันนี้เนี่ยผมเช็ครอบคันแล้วนะครับสวยทั้งโครงสร้างแล้วก็ภายในเลยนะครับเรียกได้ว่าคันนี้เนี่ยคุ้มจริงนะได้เป็นสีเทานะฮะหรือว่าสีบรอนซ์เงินดูแลรักษาง่ายนะครับแล้วก็ ได้เป็นของเดิมโรงงานทั้งคันนะผู้ชมนะครับไม่มีดัดแปลงตัวรถมาแน่นอนนะครับรับประกันโครงสร้างว่าไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาแน่นอนนะครับด้านหน้านะครับนี่ฮะเหลี่ยมสันคมฝากระโปรงนะสวยๆแบบนี้คมๆนะครับสีก็เก็บงานมาให้เรียบร้อยนะครับไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยสะเก็ดหินแต่อย่างใดนะครับคันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะครับก็ถือว่าปรับสภาพเสร็จแล้วนะแต่ว่าเขายังไม่ได้เอาป้ายออกให้นะครับคันนี้นะฮะกระจกพัดเดิมนะครับแล้วก็ติดฟิล์มให้เรียบร้อยรอบคันทุกบานเลยนะครับต่อภาษีพรบให้ครบนะพี่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมนะครับรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับแล้วก็เก็บงานเนี่ยถือว่าไม่เยอะเลยเพราะว่า สภาพเรียวๆสภาพแรกรับของเขาเนี่ยถือว่า มาดีอยู่แล้วนะครับ ด้านข้างครับยังมีไฟเลี้ยวด้วยนะครับตามสไตล์โฉม Civic เอฟ ซี นั่นเองนะครับล้อครับได้เป็นล้อแม็กนะฮะเดิมแท้ปัดเงาทุกคนแบบนี้ขอบ สิบหก นะครับขอบ สิบหก นะครับแล้วก็รัดมาพร้อมยางกู๊ดเยียร์นะครับยางแพงด้วยดอกยางลึกๆปียางใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับนี่นะดูดอกยางได้นะครับช่วงล่างนะฮะนี่ครับทำความสะอาดให้ครบจบนะครับนี่ มี mark แต้ม คิว ซี ให้ด้วยนะสำหรับโช้คอัพนะครับของเดิมแน่นอนไม่มีรอยคราบสนิมเกาะติดไม่มีประวัติจมน้ำมานะครับด้านข้างครับเหลี่ยมสันคมต่างๆสวยงามตั้งแต่ด้านหน้าไปเลยนะครับไม่มีรอยลักยิ้มรอยบุบนะครับนี่ ดูได้เลยนะครับสีผิวพรรณบอดี้เงางามนะฮะกระจกข้างเนี่ยปรับและพับแบบไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยวตัวสีเดียวกับตัวรถนะครับ หนึ่งจุดแปด อี ก็ยังไม่ได้เลนวอชมานะต้องเป็น หนึ่งจุดแปด อี แอล นะครับแต่ว่า อี แอล เราก็มีนะครับแต่ก็ราคาประมาณ ห้าแสน กลางนะต้องแจ้งแบบนี้นะครับ อันนี้ราคาประหยัดนะแล้วก็คุ้มสุดแล้วนะครับนี่ครับกระจกด้านข้างพัดเดิม Honda นะฮะแล้วก็คันนี้รองรับกุญแจ Smart Keyless Entry เรียบร้อยมือเปิดสีเดียวกับตัวรถนะครับ Honda Civic นะฮะที่หลายๆท่านตามหานะครับเป็นรถในฝันของใครหลายๆคนนะครับราคาเนี่ยจับต้องได้เรียบร้อยแล้วนะครับภายในกว้างๆแบบนี้เลยเป็นรถ C segment ขนาดกลางนะครับที่ถือว่ายอดฮิตยอดนิยมเลยในประเทศของเรานะครับ อ่ะมาดูโครงสร้างกันก่อนนะครับนี่ครับตะเข็บเม็ดอาร์คนะฮะเรียงสวยเป็นเม็ดแบบนี้เลยนะครับก็ไม่มีบิดเบี้ยวขนงอนะสำหรับโครงสร้างรถเกรด A นะครับต้องเป็นแบบนี้นะครับที่ไม่ผ่านการชนหนักการพลิกคว่ำการจมน้ำมานะครับอันนี้ครับน็อตเสาบีด้านซ้ายก็ไม่มีร่องรอยการแกะแงะขันไขขยับนะครับนี่ทั้งบนและล่างนะนะครับแผ่นเพลทครับอยู่สภาพเดิมแบบนี้เพลทไม่มีเปลี่ยนนะครับเลขตัวเครื่องเลขตัวรถตรงเล่มแน่นอนนะครับรถมีที่มาที่ไปตรวจสอบได้ชัดเจนนะครับของเราเนี่ยประมูลเข้ามานะถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะครับเสียภาษีชัดเจนนะครับบริษัทเรานะฮะขายรถจดในนามบริษัทนะครับก็ถือว่ามีความน่าเชื่อถือได้นะครับมีรถในสต็อกกว่าสองร้อยคันที่เราขายนะครับขายต่อเดือนปล่อยรถก็ประมาณเจ็ดสิบคันนะนะครับ นี่ครับกระจก part เดิมนะ Honda ทุกบานเลยนะครับด้านหลังนะก็กว้างๆนะครับภายในคุมโทนมันเป็นเบาะสีดำนะครับเบาะน่าเป็นเบาะผ้านะนะครับรุ่น หนึ่งจุดแปด อี นะครับได้เป็นเบาะผ้าแต่ว่าข้อดีเนี่ยก็คือเบาะผ้านะครับเขาจะนั่งสะดวกสบายนะครับนี่นะฮะใช้เวลารถนานก็ไม่เมื่อยนะตะเข็บแม่นาคนี่ครับดูได้เลยนะครับเรียงสวยเป็นเม็ดแบบนี้นะฮะไม่มีบิดเบี้ยวคดงอนะครับแล้วก็คันนี้ไม่มีกลับสีมาแน่นอนนี่ดูภายในนะครับสวยจริงนะคันนี้เอาจริงนะครับ Honda Civic นะครับตอนนี้เนี่ยเข้ามาก็ประมาณ สี่ห้า คันนะล็อตนี้นะครับมีตั้งแต่ หนึ่งจุดแปด อี ไปถึง หนึ่งจุดแปด อี แอล เลยนะครับปี สิบเก้า ปี ยี่สิบ นะให้พี่ๆได้เลือกช็อปกันนะครับสำหรับสาวก Honda Civic เนี่ยไม่ควรพลาดเลยเข้ามาได้ที่บริษัทออโต้นะครับสาขาที่สองนะครับเขตมีนบุรีกรุงเทพนะซอยสุวินทวงศ์หนึ่งทับหนึ่งนี่ป้ายตรงนี้เลยนะครับอยู่ติดถนนเลยนะตรงย่านมีนบุรีเลยนะครับสามารถเข้ามาดูรถได้นะครับอ่ะมาดูกันต่อนะครับ โครงสร้างฝั่งนี้เป็นยังไงนะครับนี่นี่นะโอ้โหสวยจริงนะ นะครับเม็ดเนี่ยโหเรียงสวยเลย นะครับเกรด A เนี่ยต้องแบบนี้เลยนะครับอ่ะของเรานะครับก่อนนำรถเข้ามาเนี่ยต้องแจ้งกันนิดนึงนะครับเพื่อความสบายใจของพี่ๆนะครับเรามีช่างผู้เชี่ยวชาญนะครับเขาตรวจรถให้ก่อนนำรถเข้ามานะครับแล้วก็ก่อนปล่อยรถเขามีช่างจับภายนอกไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานกู Inspection นะครับฟิกแมนนะหรือเลมอนเนตนะเขามาตรวจรถให้นะครับนี่ครับรอยคีบระบบงานนะครับยังอยู่สภาพเดิมแบบนี้นะครับอยู่ตั้งแต่ขั้นตอนการผลิตนั่นเองนะสบายใจได้นะครับคันนี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมพาเช็ครอบคันนะครับใครที่สนใจนะฮะ Honda Civic นะครับขับได้ทุกเพศทุกวัยนะครับวัยรุ่นวัยเก่าเนี่ยได้เลยนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ contact ด้านล่างนะฮะศูนย์ แปด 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 เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า หกนะครับหรือจะ add ไลน์ดีมาก็ได้ครับ ที โอ พี พี อาร์ พี เก้าสองนะครับติดต่อผมท็อปทอโต้ได้เลยนะครับผมที่ปรึกษาการขายนะฮะยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านทุกเคสเลยนะครับอ่ะนี่นะฮะภายในให้ชมกันอีกรอบหนึ่งนะสภาพใหม่มากจริงนะครับน็อตเสาบีด้านขวาไม่มีการแกะแงะครับชมทั้งบนและล่างนะครับนี่สติ๊กเกอร์ความดันลมยางนะอยู่สภาพเดิมใหม่ๆแบบนี้นะครับน็อตยึดประตูต่างๆนะครับมี mark แต้มให้ด้วยนะ นะครับ นี่ฮะสภาพภายในสวยแบบนี้เลยนะครับตอบโจทย์กับการใช้งานสุดนะสำหรับ Honda Civic นะครับโฉม เอฟ ซี นะครับราคาก็ร่วงลงมานะครับหลายแสนเลยจากมือหนึ่งป้ายแดงนะครับ อ่ะผู้ชมฮะคันนี้นะครับภายในได้เป็นเบาะผ้านะครับสีดำล้วนแบบนี้นะครับเดินด้ายมาสีขาวนะทรงสปอร์ตนะครับแล้วก็คันนี้ให้ปุ่ม push start มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมสตาร์ทเครื่องไว้ให้พี่ๆเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ด้านข้างนะฮะนี่ครับวัสดุต่างๆใหม่กริปนะครับใหม่กริปเหมือนพี่ได้มือหนึ่งป้ายแดงมาเลยนะครับกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานออโต้คู่หน้านะฮะมี central lock ให้กระจกข้างปรับและพับไฟฟ้านะครับเปิดฝาท้ายอยู่ด้านขวามือนะครับแล้วก็วางปุ่มวางแก้วได้ครบเลยนะครับอ่ะขออนุญาตเข้าไปด้านในนะครับ พวงมาลัยนะฮะได้เป็นพวงมาลัย multifunction พร้อม cruise control นะครับสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธได้นะครับนี่นะ กับเครื่องเสียงนะครับ เข็มหน้าปัดเรือนไมล์ทรงสปอร์ตแสดงผลเป็นแบบดิจิตอลตามสไตล์ Honda Civic นั่นเองนะครับคันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดพันสองร้อยสิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับไมล์แท้ไมล์เดิมเอาทะเบียนไปเช็คที่ศูนย์ได้นะครับนะของเราก็ไม่มีดัดแปลงรถมาแน่นอนที่สบายใจได้นะครับบริษัทใหญ่ๆนะครับก็ถ้าเกิดดัดแปลงรถนะถือว่า โซเชียลแรงช่วงนี้นะครับไม่คุ้มกันนะต้องแจ้งแบบนี้นะครับ จอเครื่องเสียงนะครับได้มาเป็นแบบกดนะนะครับยังไม่เป็นแบบทัชสกรีนนะครับแต่ว่าคันนี้เชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธได้นะครับฟังเพลงฟังวิทยุได้นะครับแล้วก็คันนี้นะฮะยังมีกล้องหลังกล้องถอยให้ด้วยกล้องมองขณะจอดนะครับพร้อมเส้นกะระยะให้เนี่ยกล้องเนี่ยถือว่า ชัดมากนะครับถึงแม้ว่าจะเล็กไปหน่อยนะนะครับแต่ก็มองเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับก็สะดวกสบายในการถอยจอดในสถานที่ต่างๆนะครับเนื่องจากเขาเป็นรุ่น หนึ่งจุดแปด อี นั่นเองนะครับตัวแอร์เนี่ยได้เป็นแอร์ระบบออโต้เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นแอร์ดิจิตอลนะแล้วก็ด้านล่างนะครับมีที่วางของให้เล็กน้อยนะครับคอนโซลเกียร์ใหม่ๆแบบนี้หัวเกียร์นี่โหใหม่มากนะครับได้เป็นเกียร์ถุงนะครับเกียร์ออโต้นะฮะพร้อมเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มาครบนะครับพร้อม Econ Mode ตรงกลางนะครับที่วางแก้วมีให้นะครับตรงนี้เลยนะครับนี่แล้วก็ บริเวณที่พักแขนพักศอกนะครับก็ถือว่าเรียบไปกับคอนโซลเกียร์เลยนะครับดีไซน์ค่อนข้างทันสมัยเลยนะครับเปิดขึ้นมาก็สามารถเก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ด้านบนนะฮะนี่ครับไฟเปิดปิดอ่านหนังสือนะครับใช้งานได้ปกตินะครับคันนี้มีแอร์แบ็กให้รอบคันนะครับมาพร้อมที่บังแดดสภาพสวยๆใหม่ๆแบบนี้นะครับมีกระจกให้มีให้ทั้งฝั่งคนนั่งและฝั่งคนขับนะครับนี่ครับมีการตรวจเช็คนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเข้าศูนย์เช็คศูนย์ทุกระยะแน่นอนนะครับคันนี้เลขไมล์ ผ่านการ maintenance ใหญ่มาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่ได้เป็นแบรนด์หลักไปด้วยนะ Honda Civic นะครับ ถือว่า ช่วงล่างดีนะครับแล้วก็ใช้อัตราความเร็วได้ค่อนข้างเยอะนะครับเหยียบเนี่ยก็พุ่งๆเลยนะนะครับใครที่ชอบความเร็วความแรงนะครับมาจับมาจองคันนี้ก็ได้ได้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด ลิตรด้วยนะครับด้านหลังนะครับเบาะเนี่ยสภาพใหม่ๆเลยครับชมเบาะไม่มีช้ำไม่มีรอยขูดขีดฉีกขาดนะครับเป็นเบาะผ้านะครับไม่มีรอยคราบใดๆเลยนะครับทำความสะอาดสปาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ด้านหลังนะฮะจะเป็น legroom นะครับที่พักเท้าแล้วค่อนข้างกว้างเลยสามารถ นั่งใช้เวลารถนานๆก็ไม่เมื่อยนะสะดวกสบายนะครับแล้วก็มาพร้อมแผ่นรองยางให้ครบครบแบบนี้นะครับด้านหลังถือว่ากว้างมากนะครับด้านบนก็ไม่มีรอยเจิมลงยางใดๆนะครับสบายใจได้นะนี่ครับรายละเอียดทุกอย่างนะครับถือว่าเกรด A นะครับเหมือนพี่ได้ รถมือหนึ่งสภาพป้ายแดงไปเลยนะครับในราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับอ่ะมาดูกันต่อนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับส่งมอบรถนะฮะเรียวๆแบบนี้นี่ผมให้ดูนะเราจะมีน้องๆนะครับยืนถือป้ายให้นะครับได้ความประทับใจกลับไปแน่นอนนะครับแล้วก็ได้รถสวยเกรด A ราคาประหยัดไปใช้งานด้วยนะครับอันนี้ ห้าแสน สองหมื่นเก้าพัน บาทครับฟรีดาวน์ผ่อนประมาณเดือนละ เก้าพันสามร้อย บาทนะครับใครที่อยากลดยอดผ่อนลงมานะครับสามารถดาวน์เข้ามาได้นะไม่ว่ากันนะครับหรือว่าถ้าเกิดใครมีรถเก่ามาตี turn นะครับก็เอาเข้ามา turn ได้นะครับ อ่ะ ไปกันต่อนะครับคันนี้ครับห้องเครื่องนะครับก็ทำความสะอาดสปามาให้เรียบร้อยเรียบเรียบร้อยแล้วนะครับก็เครื่องยนต์นะครับเดินเครื่องมานิ่งๆแบบนี้ครับได้เป็นเครื่องยนต์ Honda i-VTEC นะครับ หนึ่งจุดแปด ลิตรนะครับเป็นซินล้วนนะครับเติม เก้าหนึ่งเก้าห้า ได้เลยนะครับก็ไม่มียกเครื่องเป็นเครื่องมานะครับไม่มีรอยคราบน้ำมันรั่วซึมฝาพรมเกณฑ์ต่างๆนะครับ อยู่สภาพเดิมทุกอย่างน็อตไม่มีการแกะแงะนะครับมาดูคันหน้าก่อนเลยนะครับนี่ตั้งแต่ด้านข้างไปเลยนะนะครับตะเข็บไปนะเรียงสวยนะครับเป็นเม็ดแบบนี้เลยนะครับคันหน้าก็ไม่มีพ่นสีมานะครับรูเนี่ยกลมสวยนะครับมาพร้อมพลาสติกคลุมคันหน้าสติ๊กเกอร์ข้อควรระวังอยู่ครบนะครับนี่นะฮะอันนี้มือเดียวนะครับมือเดียวประวัติศูนย์นะครับ สวยมากนะครับผู้ชมนี่ครับ น็อตต่างๆนะครับไม่มีการแกะแงะหน้าฝาหน้านะครับก็รอยขึ้นรูปสวยงามชัดเจนนะครับรูระบายอากาศกลมสวยนะครับนี่นะฮะนี่รูกลมสวยไม่มีชนด้านหน้ามาแน่นอนถ้าเกิดว่าชนมานะครับรูก็จะบิดจะเบี้ยวนั่นเองนะครับนี่สวยมากชมฮะได้คันนี้ไปนะคุ้มค่าแน่นอนนะครับเขาจะมีช่างเปลี่ยนถ่ายของเหลวออกให้ใหม่ทั้งหมดนะครับก่อนปล่อยรถนะไม่ว่าจะเป็นน้ำเครื่องน้ำเกียร์หล่อเย็นน้ำมันเบรกทุกอย่างเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดแล้วก็เช็คแบตเตอรี่เช็คระบบเครื่องยนต์ระบบไฟระบบเกียร์ระบบแอร์ทุกอย่างให้ครบจบให้พร้อมใช้งานมากที่สุดนั่นเองนะครับ อ่ะสำหรับคันนี้เป็นยังไงกันบ้างครับใครที่สนใจนะครับรายได้ หมื่นเก้าพัน นะ หมื่นแปดพัน หมื่นเก้าพัน ซื้อคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำผ่อนฟรีดาวน์ได้เลยนะครับสำหรับพี่ๆทุกท่านเลยที่เครดิตดีนะครับก็ตอบโจทย์กับการใช้งานนะครับใครที่มองหา Civic โฉม เอฟ ซี ก็อย่าพลาดคันนี้นะครับคุ้มจริงนะรีบติดต่อมาที่ ศูนย์ แปด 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 เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า หก นะครับติดต่อผมท็อปออโต้ได้เลยนะครับแนะนำนะว่า Civic เนี่ยมาไวไปไวนะนะครับอย่างคันขาวไมล์ห้าหมื่นที่ผมเพิ่งลงไปติดจองเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้เนี่ยอยู่ไม่นานแน่นอนถ้าเกิดว่าพี่ไม่อยากพลาดรีบโทรมาจองไว้ก่อนได้เลยนะครับเงินจองผมไม่มียึดนะฮะไม่ว่าจะจัดไฟแนนซ์ผ่านหรือไม่ผ่านผมคืนเงินจองให้เต็มจำนวน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่านี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่ปล่อยรถลูกค้านะครับนี่ ก็ถือว่า เร็วๆเลยนะอ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องท็อปรถสวยมือสองด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ผมท็อปออโต้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ